เฮ้ย เล้าใจจังวะ นะ ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ นี่ถ้าสมัยเรียนเนี่ยตัดทรงนี้ไปโรงเรียนเนี่ยครูตีนะ ครูตี เพราะนี่คือทรงแบบเนี้ยใครๆก็อยากตัดจริงๆแล้วอะ ใช่ไหมนนท์ เอาละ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  โอ้โห เดี๋ยว โคตรโหด
โคตรโหดโคตรอันตราย
โหดจัด ช่วงกลางเนี่ยนะมันเหมือนกับอะไรรู้ไหมเหมือนกับข้าวเนี่ยกำลังโต ช่วงนี้ผ่าเข้าไปอย่างนี้ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาเลียบมาปุ๊บวกเข้านี่คลองแสนแสบ คลองแสนแสบ เดี๋ยวจะเจาะอีกสองสายข้างหลัง อันนี้คือ คลองชนคลองชนกับคลองเก็บน้ำ นะ ทีนี้เนี่ย ทรงนี้ที่ผมออกแบบนะฮะผมตัดผมทรงนี้เพียงผมตัดผมทรงนี้เพียง5 บาท5 บาท
5 บาท
ใช่ไหม แล้วมันแบบ
รา คาโจรมากเลยนะ
มันตัดได้ตลอดเวลาจริงๆอยากติดเชือกนี่แล้วเหวี่ยง ปั๊บ ให้มันรู้ว่าเอ้ย ว่ามันเขาชำนาญขนาดไหน ใช่ไหม
ตามคอนเซ็ปต์ร้าน TS Barber ตัดผมราคาโจร
ใครที่มาล้างรถ ก็มารอตัดผมได้
จะหาเรื่องเหนื่อยให้พี่นะ มันจะเหนื่อยเกินไปนนท์
ถ้าพี่ไม่ตัดผมตัดเองพี่
นะ ตอนนี้ ไอ้สัส อ่ะ ผมเนี่ยเราจัดการแยกเป็นสัดส่วนอันนี้คือส่วนข้าง อันนี้คือส่วนบน อ่ะ อันนี้เราแยกชัดเจน เราแยกชัดเจนนี่คือทรงผมที่วินเทจที่สุดณตอนนี้นะณตอนนี้นะถือว่าทรงเนี้ยวินเทจที่สุด เขาเรียกว่าทรงอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวบอกไป
เราเรียกว่าทรง กันหมาถาม
กันมาถาม นะ ก็ถือว่า สวย ถือว่าสวยเนี่ยดู อ่ะจบแล้ว
ใช้เทคนิคที่ร้านตัดผมไหนทำไม่ได้
ไป โธ่
บอกเลย
ก็ดูดิ
หล่อ โคตรหล่อ
นี่มันลากนี่เขาเรียกว่าลากไซ นี่สมัยก่อนเนี่ย นี่วัยรุ่นลากไซ นี่ไว้ลากไซเปิดข้างลากไซ คุณหันมาดูฝั่งนี้ เปิดข้างลากไม่ใส่
เขาเรียกว่าเปิดข้างลากเงาะ
นะเราก็ปึ๊บลงไปถ้าเราอยากจะให้ลากใส่เราก็
นี่ภูมิก็เห็นว่าภูมิโตเกียวรีเวนเจอร์ วัยรุ่นโตมัน
อันนี้เริ่มเปิดแล้วอันนี้เริ่มเปิดสูงขึ้นหน่อยแล้ว นะ ถ้าอีกทีหนึ่งเนี่ยอาจจะเปิดสูงขึ้นมาถึงนี่
พูดถึงโตเกียวรีเวนเจอร์ เดี๋ยวสิ้นปีนี้เดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นกัน
เฮ้ย ใครให้มึงไป
เราจะไปเปิดเด็กญี่ปุ่น
<laughs>
เข้าโรงเรียนเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เข้าโรงเรียนเลย
มึงถามฝ่ายเอกสารยังเขาอนุญาตมึงไหม
โอ้ยไม่กลัวกลัวทำไมเ
เออ
ฮะ
ราเกิดมาเป็นผู้ชายทำอะไรเราต้องทำ
เออ
นะอ่ะไป ล้างผมออกให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมารีวิว นะ อ่ะสวัสดีครับผมเฮียตี บาร์เบอร์จากร้าน TS Big Bike นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ ร้านตัดผมของเราเป็นร้านตัดผมกลางแจ้ง นะ แล้ว วันนี้เราตัดไปแล้ว1หัวเป็นหัวแรกเลยที่เราตัดไปเพียง5 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับ วันนี้ นะ รีวิวรถเข้าใหม่3คัน3คันมีอะไรบ้างพี่ยักษ์ใหญ่ยักษ์เขียว Z1000 ปี 2014 Z1000 ABS ปี 2014 นะ cbr650r เทาแลมโบปี 2021 ปี 2021 นะและโอ้โหคันนี้เลยวันนี้มีโปรโมชั่นให้แน่นอน bennile TNT 300 นะปี 15นะไล่ที่คันแรก z1000 ปี 4สีเขียวเทาบังโคลนหน้าหลังคาร์บอนอกล่างคาร์บอนกันล้มซ้ายขวามีแล้วนะรถไม่ชนไม่ล้มชิวหน้าแต่งมือเบรกมือคลัตช์แต่ง นะท่อ slip-on ทรง AR ออกเดี่ยว มั่นใจในเสียง มั่นใจในเสียงแน่นอนโหดแน่นอนยางหน้าหลังก็ใหม่ นะโซ่สเตอร์ก็ใหม่ ไม่ 27,000 โล เฮ้ย เล้าใจจังวะ นะ โอ้โห สุดจัดสุดจัด นะสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 219,000 บาท ไม่ขาย
ไม่ขายด้วย
ไม่ขายขาย 209,000 บาทพอ
209,000 บาทพอโอ้โห
นะ
ราคานี้หาไม่ได้แล้วครับเฮีย
เป็นไงราคาฟังราคาแล้วน่าใจหาย คนข้างหลังนี่มีเสียว อ่ะ cbr650r ปี 2021 สีเทาแลมโบแล้วสีนี้เป็นสีหายากด้วยสี limited เป็นตัว minor change แล้วตัวใหม่แล้วนะชิวหน้าแต่งแล้วอุดกระจก Lightech ท่อ slip-on ปลาย SC รถสภาพสวยพร้อมใช้งานแน่นอน นะคันนี้มาอยู่ที่ 23,000 โล เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ โอ้ย นะ สุดจริงสวยจริง วันนี้รีบรีวิวไปไหนไม่เฮียเหนื่อยตัดผมเมื่อกี้เหนื่อย นะ สำหรับคันนี้เอาไปแค่นี้พอ 229,000 บาท
229,000 บาท
โอ้ไม่รู้ทุนด้วยนะทุนผิดไปเนี่ย นะไม่เป็นไรบอกไปแล้วและคันสุดท้าย Benelli TNT 300 ปี 2015 รถคันนี้ก็ถือว่าสภาพกลางๆมีริ้วรอยแล้วตามการใช้งานบ้างนิดหน่อย นะ คันนี้ก็เปิดราคาถูกๆให้ 49,000 บาท 49,000 บาทคุณจะได้ รถ Benelli 2 สูบสไตล์อิตาลีไปใช้งานนะโครงหลังเป็นเอกลักษณ์ โช้คเดี่ยว ยางหน้าหลังสวยๆล้อแม็กด้วยนะได้ดิสคู่ด้วย ไม่ 39,000 โล โอ้แล้วเสียงมันดุดันเสียงมันเหมือน4 สูบ โอ้โห
เสียงเพราะนะครับเนี่ย
นึกว่าท่อแดงบางทราย เอาอย่างนี้นะ เอาเล้าๆไปเลยจบๆไปเลย 49,000 บาท
49,000 บาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ 062-835-2742 วันนี้ผมเฮียตี๋จัดให้บาร์เบอร์ลาไปก่อนเฮ้ยไหนไปดูดิทรงผมเป็นไง ขอสัมภาษณ์เลยดิ รู้สึก
ภูมิใจมากครับ รู้สึกดี รู้สึกดีรู้สึกชอบเท่มาก
เท่ไหม
เท่มาก คือแบบ
เคยคิดเคยฝันไหมว่าจะเป็นอย่างนี้
ไม่เคย
วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ